สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาแล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่ๆนะครับ ก็วันนี้มาเจอกับน้าบังนะครับที่หมายคลองนะครับ ซึ่งเป็นหมายที่ น้าบังมาตก ประจำนะครับ ในบริเวณใกล้ๆนะครับ ซึ่ง ที่ใต้สะพานนะครับ ใกล้กับถนนเอเชีย ก็ห่างออกมาประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับ ซึ่งบริเวณที่น้าบังมาตกวันนี้นะครับ เป็นคลองซึ่งบริเวณนี้ จะเป็นที่รกนะครับ แล้วเขาเอาหิน นะครับ หินคอนกรีตนะครับ มาถม ก็มีที่นั่งนะครับ น้าบังเข้า มา จัดแต่ง ก้อนคอนกรีตนะครับ ก็สามารถนั่งได้นะครับ วันนี้ลองมาเปิดหมายใหม่นะครับ จุดนี้ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวสักตัวหรือเปล่านะครับ ดู ผิวน้ำก็เรียบๆดีนะครับ ลมก็ไม่พัด แต่ว่าปลาไม่เห็นขึ้นจีบเลยนะครับ ไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้เดี๋ยวถ้าได้ผลยังไงเดี๋ยวน้าบังจะลองถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ จะได้มองดูอาการทุ่นกันว่าเป็นยังไง โอเคครับ เดี๋ยวค่อยมาชมกัน อ่าครับ เมื่อกี้นะบังก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่า <laughs> จะโดนของใหญ่แล้วนะครับ น่าจะเป็นยี่สกนะครับ ไซส์ประมาณสักครึ่งกิโลน่าจะได้ ครั้งแรกนะครับ ที่น้าบังได้เจอของใหญ่นะครับ กล้องก็ไม่ได้ตั้งซะด้วยนะครับ คงจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เจอของใหญ่แล้ว แต่ว่าน้าบังไม่ได้พาไอ้นนมานะครับ ไป ที่ตักนะครับ สงสัยวันนี้คงจะลำบากอยู่ <laughs> ไม่รู้ว่า โอ้โหขาดนะครับ ปล่อยไม่ทัน โอ้โห ขาดขาดขาด ปล่อยไม่ทันนะครับกะว่าจะปล่อยพอดีเลย โอ้โห เสียดายเจอปลาใหญ่ครั้งแรกก็ขาดซะแล้วนะครับ ว่าจะปล่อยนะครับไม่ทันว้า เศร้าเลยครับเศร้าเลย เศร้าเลยครับปลานี้ ครับเมื่อกี้นะครับเสียดายมากนะครับยี่สก เอ่อไซส์คิดว่าน่าจะประมาณสักโลนึงครับ น้าบังเล่นอยู่สักพักนะครับ ปรากฏว่า มันพุ่งนะครับ พุ่งไปข้างหน้าจะนึกในใจนะครับ ว่าจะทิ้ง safe แล้ว แต่ว่าไม่ทันนะครับ โอ้ขาดเลย ขาดเหลืออยู่นิดเดียวนะครับแค่นี้ สายเบ็ด โอ้โหแรงมากนะครับเมื่อกี้ แค่ปลายนิ้วนะครับ ช่วงจังหวะที่ปลาพุ่ง น้าบังจะทิ้ง safe แต่เอาไม่ทันนะครับ เสียดายไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยๆก็ได้เห็นปลาละ เสียดายมาก ยี่สกนะครับ ตั้งแต่ตกมานะครับน้าบังเพิ่ง ตกแล้วก็วัดติดนะครับตัวแรก เคยได้นวลนวลจันทร์นะครับประมาณสักสองขีดน่าจะได้นะแต่ว่ายี่สกตัวนี้ไซส์สวยนะครับไซส์ก็ประมาณสัก ถ้าไม่คิดว่าหนึ่งกิโลคิดว่าคงจะไม่ขาดเกินสักเท่าไหร่นะ เสียได้ ไม่เป็นไรเอาใหม่ สำหรับหมายนี้นะครับก็น้าบังมาเปิดวันแรกนะครับ เมื่อก่อนรกมากบริเวณนี้ แล้วก็ชัน พอช่วงระยะหลังก็เอา แผ่นพื้นเอ่อพื้นคอนกรีตนะครับที่ก็เลิกใช้แล้วเอามาทิ้ง เพื่อที่จะกั้นแนวนะครับอย่าให้น้ำมันกัดเซาะ ไม่รู้ว่าจะมีข้าวสักตัวไหมนะครับวันนี้เดี๋ยวมาชมกัน เดี๋ยวจะ ถ่าย กล้องหลังอย่างเดียวก่อน เพราะว่า กล้องหน้าเนี่ย <laughs> คิดว่าคงจะลำบากแน่ไม่รู้ว่าจะวางตรงไหนนะครับ ครับวันนี้ที่น้าบังมาตกนะครับก็ตกในระยะสี่ห้านะครับ ตกแบบไม้ตายสองตะขอนะครับ สำหรับสาย สายเมนนะครับสายเมนก็ใช้สิบสามปอนด์สายจิ้งก็แปดปอนด์นะครับ แปดปอนด์ก็เอาไม่อยู่ <laughs> จังหวะเวลาปลากระชากนะครับ น้าบังไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้กะว่า พอปลากระชากปุ๊บเนี่ย คิดว่าจะปล่อยทันนะครับแต่ว่าไม่ทันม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 ันพุ่งแรงเกิน นึกว่าปลานะครับเมื่อกี้ กาน้ำนกกาน้ำ อุ้ยโดนนะครับ โอ้โหโดน กระเหนะครับ ตัวเล็กๆเออนึกดีใจนึกว่าเจอของใหญ่ โอเคนะครับอย่างน้อยแต้มหมานมาแล้ว แต้มหมานมาแล้วนะครับ ไม่แห้วแล้ว ถึงแม้ว่าขาดไปหนึ่งตัว ก็ไม่แห้วแล้ว แต่ปัญหานะครับปัญหาวันนี้ก็คือ กล้องนะครับไม่มีที่วาง น้าบังมีขาตั้งเอ่ออันเดียว มีขาตั้งอันเดียวนะครับส่วนอีกอันนึงใช้ปักเอา คงจะปักยากนะครับเสี่ยง วันนี้สงสัย มองกล้องหลังได้อย่างเดียวแล้วมั้ง เสียดายนะครับจุดวางกล้องไม่วางไม่ถนัด ไม่มีที่วางเป็นก้อนกรีดทั้งนั้นนะไม่ไม่รู้จะ ทำยังไง ขาตั้งมีอันเดียวนะครับ สำหรับหมายนี้นะครับก็อยู่ห่างจาก ถนนประมาณสักสองร้อยเมตรได้นะครับ เสียงรถไม่รบกวน เอาชมกันต่อนะครับ โอ้ยคืนนี้สงสัยกลับไปนอนฝันร้ายแน่นะครับ เจอปลาใหญ่เลยเจอกองใหญ่ปุ๊บขาด เออเศร้าเศร้าเศร้า เศร้าใจ พี่น้อง สงสัยนะบางต้องเอ่อหาที่ตักปลาแล้วนะครับ ดูแล้วเวลาปลาเจอปลาใหญ่ๆเนี่ย ก็ยังนึกไม่ออกอยู่นะครับเมื่อกี้ว่าถ้าสมมุติว่าไม่ขาดนะครับ จะทำยังไงจะตักยังไงนะครับยากอยู่ เคยเห็นเ เพื่อนนะครับได้ปลาตัวใหญ่ขนาดสัก สามกิโลกว่าๆนะครับ เล่นเวลาอยู่เอ่อเล่นต้องใช้เวลาประมาณสักสามชั่วโมง กว่าจะเอาขึ้นนะครับแต่ก็มีคนมาช่วย ส่วนนะบังนะครับวันนี้ถ้าสมมุติว่า ไม่ขาดนะครับสงสัยโอ้คงจะเล่นกันนานนะครับ ต้องหาที่ตักปลาสักอัน โอ้โห ถอนนะครับเมื่อกี้วัดไม่ทัน วัดช้างตายเลย ไปต่อนะครับ รักเจ้า ก็รัก ยากนะก็ จะเป็นไปได้ อ่านปากใคร กันได้ไหมที่นี้เสียใจอย่างแรง กลับ มาเถิดดวงใจ ที่ให้อภัย เสียวหน้ามน ช้ำใจครับ โอ้โห มีงูว่ายข้ามลำคลองนะครับ ตัวใหญ่มาก ไปเร็วจังน่าจะเป็นงูสิง ข้างล่างมีฝูงปลาซิวเยอะเลยนะครับ ช่วงนี้ปลายังไม่กิน ยังไม่ได้กินเบ็ดนะครับ ก็มานั่งดูปลาซิวก่อน ดูปลาตัวเล็กๆเยอะ ปลากระโทงก็มีนะครับ ปลากระโทง ปลากระโทงปลาซิว ครับ สำหรับวันนี้นะครับ คิดว่านะครับ <laughs> คงจะผิดหวังแล้วนะครับได้ปลากระแหมาสองตัว เสร็จแล้ว ปลาชนิดอื่นนะครับก็ไม่เข้าอีกเลยนะครับเงียบช่วงนี้ก็ติดเที่ยงพอดี นะบังคิดว่าวันนี้ก็ แค่นี้แล้ว <laughs> คงไม่ผ่านแล้วนะครับ ก็พอดี ลมก็เริ่มลงนะครับมีกลุ่มเมฆเข้ามานะครับเดี๋ยวนะบังคิดว่า คงจะต้องกลับแล้ว คอยมาแก้มือใหม่วันหลัง ไม่เป็นไรนะครับสำหรับหมายนี้วันแรกนะครับ ซึ่งได้มานั่งตกก็คิดว่าโอเคมีเจอของใหญ่ไปตัวนะหลุดก็ ถือว่าประสบการณ์นะครับ <laughs> เวลาเจอตัวใหญ่ๆทิ้งเซฟไม่เร็วนะครับ อย่าชะล่าใจ สะบัดแรงมากนะครับปึ๊กเดียว ไปเลย โอเคนะครับก็ยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับช่วย กดติดตามกดกระดิ่งให้นะบังนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นะบังนะครับ ในการทำคลิปครั้งต่อๆไปสำหรับวันนี้ผิดหวังครับ สวัสดีครับ